สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้ก็ มาแกะตะกร้ากันอีกแล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า อันนี้เป็นนะคะที่น้อยหน่าจะแกะเนาะเดี๋ยวเอาที่น้อยหน่าสั่งไปก่อน เป็นบุษราคัมนะคะ มิ้นด่างชมพู นะคะ มิ้นด่างชมพูนะเพื่อนๆนะคะ มิ้นด่างชมพูนะคะ จากนะคะ พี่มัฟฟินนะคะ The First Tea นะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะนะคะ การแพ็คของพี่เขาไม่ต้อง ไม่ผิดหวัง <laughs> การแพ็คของพี่เขานะคะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ วันนี้นะคะเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างชมพูด้วยนะคะ แต่ว่านะก็ต้องมาลุ้นด่างนะคะมาลุ้นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บมีสีชมพูเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะน้อยหน่าจะต้องมาทำการเลี้ยงแล้วก็รอลุ้นว่านะคะ วันไหนนะคะจะมีนะคะ ด่างชมพูมาให้ชมเนาะนะคะ นี่ค่ะ โอ้ นะคะแพ็คมาหนาแน่นมากเลย นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ก็คือ เนาะถ้าจะให้น้อยหน่าไปซื้อ บุษราคัมมิ้นด่างชมพูเลยนะคะ ก็จะมีราคาค่อนข้างแพงมากเนาะราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เบี้ยน้อยหอยน้อย <laughs> ก็ซื้อไม้มาลุ้นเอาแบบนี้นี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ rare item ต่างๆนะ ไม้ด่าง ไม้ rare item ต่างๆ ก็ซื้อแล้วมานั่งลุ้นด่างแบบนี้เอาก็ได้ เพราะว่าต้นไม้นะคะ แต่ละชนิดเนาะ พวกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็เลี้ยงไม่ยากเนาะถ้าเรารู้นะคะ รู้จัก เราต้องรู้จักต้นไม้ของเราที่เราจะปลูกด้วยนะคะว่าหนึ่งเลยดินที่เราจะใช้ปลูกเป็นดินแบบไหนนะคะ วัสดุที่เราจะใช้ปลูกเป็นวัสดุแบบไหนนะคะ ข้อ2นะคะ ต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ยค่ะ อยู่ในสภาพอากาศแบบไหนนะคะ ข้อที่3ค่ะนะคะ ต้นไม้ที่เราจะปลูกเนี่ยชอบน้ำมากหรือน้ำน้อยนะคะ และข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อที่4นะคะ ชอบแดดมากหรือแดดน้อยนะคะ ถ้าต้นไม้ของเราชอบแดดน้อยๆ แต่เราเอาไปตั้งแดดร้อยแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ต้นไม้เราตายได้ หรือถ้าต้นไม้เราชอบน้ำน้อย แต่เราให้น้ำเช้าเย็นเช้าเย็น ก็อาจจะทำให้ต้นไม้เราตายได้เช่นกันค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในการ ที่เราจะปลูกต้นไม้เราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้ของเรานะคะ ต้องปลูกดินแบบไหน นี่ค่ะ บุษราคัมมิ้นนะคะ บุษราคัมนะคะ ด่างชมพูนะ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นนะคะ ว่าจะมีนะคะ ใบใหม่จะมีสีชมพูนะคะ มาให้เราได้ลุ้นกันหรือเปล่านะคะ การเลี้ยงบุษราคัมก็ไม่ยากค่ะนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มลำไร นะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มลำไร ส่วนดินเนี่ยก็ชอบเป็นดินโป่งนะคะ อุ้มน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเขามากรดแค่วันละครั้งหรือวันเว้นวันครั้งก็ได้นะคะ คือเขาก็ไม่ได้ชอบแฉะ นะคะ ดินก็ให้มีความโปร่งโล่งเท่านั้นเองค่ะนะคะ เรื่อง โรคและแมลงนะคะ ก็ระวังพวกหอยทากหนอนบุ้งโคนหนอนนะคะหนอนทุกๆชนิด อันนี้ต้องระวังนะคะ นี่นะคะ พี่เขาก็จะยัดนะคะ จะอัดใยนะคะ อัดใยสังเคราะห์นะคะ ตามโคนแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้นะคะ ก้านของเขาช้ำแล้วก็โคนโยกด้วยนะคะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะ ที่ทำ คือเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะนะคะ อัดใยเพื่อไม่ให้ต้นไม้ช้ำระหว่างขนส่งนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้หน้าดินเขานะคะ หลุดออกนะคะ เวลาขนส่งเนาะนี่นะคะ เมื่อแพ็คใยเสร็จแล้วเนาะ ก็นะคะใช้สกอตเทปติดนะคะ เพื่อไม่ให้ใยหลุดนะ แต่ถ้าบางคนไม่มีใยนะคะ ไม่มีใยก็ใช้เป็นนะคะ กระดาษทิชชู่ นะคะ อัดมาอัดโคนได้นะคะ ไม่ให้ต้นเขาโคลงเคงนะคะ ไม่ให้ช่วงต้น ช่วงลำต้นของเขาตรงนี้ค่ะ ระหว่างขนส่งเนาะมันโคลงเคงนะคะ พี่เขาก็จะอัดใย นะคะ ท่านใดมีใยก็อัดใย ถ้าท่านไหนไม่มีใยเนาะก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะ ชุบน้ำอัดให้แน่นแล้วก็ติดสติกเกอร์แบบที่พี่เขาติดสติกเกอร์มา เหมือนเมื่อสักครู่นะคะ วันนี้นะคะ ก็ แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บุษราคัมมิ้นด่างชมพู เรามาลุ้นด่างไปนะคะ ด้วยกันเนาะอย่างที่น้อยนะคะ วันนี้ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆที่ชื่นชอบการปลูก ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือนะคะ ไม้มงคลต่างๆเนาะนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังภัคจิราการ์เด้นไปแล้ว